วันนี้จะพามาปั่นตะไคร้นะคะ หลังจากที่เราหั่นเครื่องวัตถุดิบทั้งหมดแล้วเนาะ นี่จะได้ลักษณะนี้เลย นี่เดี๋ยวจะพาปั่นนะคะ นี่นะ เราก็จะใส่เครื่องปั่นไปประมาณ 2 ทัพพีครึ่งนะ ลักษณะนี้นะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปสักประมาณ 500 ml ค่ะ เทน้ำใส่ก่อน กะกะเอานะคะ เพราะว่าไม่ให้มันติดเครื่องปั่นนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาปั่นกันต่อนะคะ นี่เราปั่นแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เนื้อตะไคร้มันจะฟูขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวขอเทก่อนนะคะ เพื่อแยกเอาน้ำออกค่ะ เทก็ใส่กระชอนแบบนี้นะคะ แยกเอากากออก เนื้อตะไคร้ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เนื้อจะค่อนข้างฟูขึ้นมาเลยนะคะ การใช้กระชอนนี่ก็คือการแยกน้ำออก เพื่อเราจะได้เนื้อแบบล้วนๆเพื่อไปหมักไก่นะคะ นี่ มันจะหอมมากเลย หอมเครื่องเทศนะคะ ดู เดี๋ยวไปปั่นต่อนะคะ ค่ะ ดูความฟูของตะไคร้ ที่เสียงเป็นแบบนี้ก็คือไม่สบายนะคะ เป็นหวัด <laughs> แพ้อากาศนะคะ ตะไคร้ที่ปั่นแล้วนี่ดู ชัดไหม มันจะฟูแบบหอม ตะไคร้อันนี้ก็คือเวลาอยู่ในไก่นะคะ สามารถทานได้ปกติเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสมุนไพร แต่ถ้าใครแบบชอบกลิ่นก็ทานได้เลย แต่ถ้าไม่ชอบก็คือเอาออกได้นะคะ โอเคค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ตะไคร้ที่เราปั่นได้